เดี๋ยวก่อนเด้อเอาลมก่อน
เอาลมก่อนเด้อ ทีมงานเข้าเลยพี่น้อง เดี๋ยวรอสัก ห้านาทีเอาลมก่อน ใช่ไหมติดตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้องนะ พี่ฟูโซ่ พี่ไอ้หลงไอ้หลง เนี่ยคันลากเตรียมการเรียบร้อยแล้ว พอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึงโซ่ก่อน สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์คุณปู่ คุณปู่นี่เครื่องเดิมป่ะครับ เครื่องเดิมป่ะนี่ ฮะ
รถร้อยเก้าห้า
เครื่องร้อยเก้าห้า อ่ะ คุณปู่กับพี่หลง ไปเอาเอาหลุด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  หลุดหรือขาดวะ กระชากทีเดียวขาดเลยนะพี่น้อง ขาดตรงไหนลูกพี่ คือว่าสลิงใส่ปะ ขาดหรือมันหลุด
มันหลุดมันหลุดเอาไหม
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
ไม่ได้
ฮะ
ถอดเกียร์ไม่ได้มันขาดมันตั้งกันนะพอเนี่ย ฮะผมเกียร์ไม่ได้ฟัง
รถยังไม่เข้าเกียร์เลยลูกพี่
ถอดเกียร์ไม่ได้
โอ้ โซ่มันหลุดทีเดียว
บ่มันผมตั้งค่าทำไม
อืม เอามาถอยมาก่อนลูกพี่ คุณปู่เจ้าขึ้นแรงแท้ คุณปู่เครื่องร้อยเก้าห้านะ ไอ้หลงคันนี้เท่าไหร่นี่ พอ พอพอลูกพี่พ่อ แสดงมาเอากระไรยกก็ได้นั่นบ่
สามยกสี่ยกแล้ว
สามยกสี่ยก
ขาดมันขาดมันเนี่ยแข็งไหม
คุณปู่เกาะไหนเมื่อกี้นี่ มันมีที่เกาะอยู่บ่ โอ้ยมีตะขออยู่
อ๋อไอ้เขาเกียร์แล้วมันนั่นนะ
ไม่ได้ขาดนะพี่น้อง ไม่ได้ขาดนะไม่ได้ขาดนะ มันหลุดเฉยๆ เอาของไว้เลยจังหลุดว่าหัน เดี๋ยวรอพี่แกตั้งคาดก่อนนะพี่น้องนะ
มันอาจจะประตูเองก็เชื่อนะ
พี่จะรัดสู้ก่อนเลย
เอาเกียร์ประตูไปด้วย
เอาลูกคีบมาก่อนเด้อลูกคีบมาก่อนมาช่วยก่อน มันมีน้ำแกทำนาปังนะพี่น้องนี่ นี่นี่ตรงเขาสูบทำนาปัง มีคันหนึ่งยังไม่มา
เอารถเกียร์ไปก่อนเร็ว
ปูตัวแรงนะ แกบอกเครื่องร้อยเก้าห้านะคันนี้นะ วางเครื่องมาใหม่เลยยังนิ่มๆกิ๊บเลย ลองเข้าเกียร์ได้ยังลูกพี่ เดี๋ยวรอลูกคีบก่อนนะพี่น้องนะ รอลูกคีบมันดันท้ายให้หน่อย ถึงสู้แล้วลูก อีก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  พอพอพอ อ่ะ ให้สัญญาณด้วยนะลูกพี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอ้ย เออขาดขาด ขาดเลยทีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หลุดนะขาดบ่สลิงลูกพี่สลิงบ่ดีเตะ
โอ้ขาดก็เลยเนี่ย อืม
สลิงไหมสลิงเส้นนี่ไหม สลิงก็ขาดเทื่อนเตะ
นี่ก็ขาดครับ
โอ้ไม่ขยับเลยสลิงขาดแล้วโซ่ขาดอีกแล้ว
สลิงครับสลิง สลิงขอเสียไทยได้เดี๋ยวบ่เนี่ย
แม่นเอาสลิงก่อเลยบ่ได้เตะ
ไปว่าคือ
จ่อแห้งวะ
บ่จ่อดอกเอาสลิงเลย
ด้วย
แรงนะพี่น้องสลิงโซ่ขาดเป็นครั้งที่สองแล้ว
ไม่ได้ไป
คุณปู่เจ้าคือแรงแท้คุณปู่ไหม
ลองโตไปขาตกขึ้นนี่
<laughs> ถอยเขาล่องด้วยลูกพี่ยังสิถึง อ่ะคุณปู่เดินหน้าไปก่อน เดี๋ยวมื่อเช้าว่าได้ยำทางบ่ตา
มันย่ำอยู่หนามันลงมาเนี่ย
โอ้น่ะมันมาไม่อีก
มันลงมาเสร็จแล้ว
แยกไปหุ่นหรือยำอยู่แล้วมั้ง
บอกทีแรกมันเขาแต่เปิดพ่วงวันนี้แต่แคบๆแล้วพอโดดทุบโลล้มตรงนี้นะท่านเอาทุบโลที่ไปเปิดไม่ตอนนี้
อืม อันนี้เปิดเปิดออกมาที่กินป้ามาแต่ปองหนีเห็นบ่
ตะกี้มีแต่ฟองนี่ไปผมนี่ วันนี้เราขี่ไปเปิดเปิดฟองไม้ให้มันกว้างกว่านั้นนะ
อืม น่ะมันก็หึ่มมาไก่ที่ว่าแล้วเนาะ มามาคุณปูมา เอาเงินล่อฮอตกันแท้กับพ่อละ อีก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  อีกอีกอีก พอพอพอ ถึงบ่เดี๋ยวจะเอาแต่สลิงไหม
ว่าคนนี้คนนี้
เอาแต่ปลายสลิงก่อเลยแม่เอาแต่ปลายสลิงก่อเลย
สลิงสลิงตัวอยู่นู่นฮอดวะ
ถึงบ่ บ่ถึงบ่ถึงเสียบ่ถึง ห่างอยู่ดอกประมาณจักสองว่า เอาอีกจักหน่อย กาบรอหลังยึดซื้อกันแท้พอดีกลางกันแท้พอดี อ่าทำมา อืมเอาท่าใหม่บ่ น่าจะดึงมาไปซื้อนี่บ่ได้บ่ตา เอาแท้เอาแนวใหม่ติ ดึงให้เบี้ยงเบิ่งสันบ่ได้ เอานาติบัดนี้เอานามาติบัดเนี่ย จะดึงถอยบ่ลูกพี่ดึงถอยมันแรงอยู่บ่ ฟูโซ่นะพี่น้อง ยังไม่ถามตาแกคันนี้เครื่องเท่าไหร่ แต่เป็นสองเพาบักเอฟเลยเด้อ เอาหน้ามาบ่ลูกพี่ นี่ตัวช่วยไปดูคีบอ้อยอยู่นั่น ลูกพี่แกเจ้าหน้าเข้าบ่ ไม่ใช่บ่ลูกพี่เอาหน้าเข้านี่
ถอยหลังนี่แห้งกว่าหน้าแห้งไหล
เดินหน้ามันแม่นบ่ลูกพี่
นะ
เดินหน้ามันถอยหลังถอยหลังหลักมันแม่นอยู่บ่เนี่ย
ถอยหลังนี่แห้งกว่าเดินหน้า แต่รถไถกัน
พอพอพอ
รถไถ ถอย
นะเปลี่ยนท่าแล้วพี่น้อง มาดูท่านี้กันมั่งพ่อพ่อพ่อหนีไกลๆสลิงก่อนเด้อ มามาเรียกรถคีบมา เอาท่านี้ทีนี้พี่น้อง ติดตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่น้อง พี่ติดตั้งแต่เมื่อคืนตีสามใช่ป่ะ มันต้องถึงมือแมคโครแล้ววะผมว่าเนี่ย นะลองดูก่อน มา ให้สัญญาณกันดีๆนะลูกพี่เด้อ
จะความไปไว้เขา ตามเสียกัน
อืม ไอ้ โอ้หลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุดตะขอมันหลุดเสีย โอ้มันแรงแค่คุณปู่นี่ฮะ เอายังมาใส่กับอยู่เว้ย มันหลุดไปเลยตอนนี้ นะมันหลุดไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาไงคุณปู่
มันอยู่ย้อนนั่น
อืม แรงของจริงเลย
โอ้ยโซก็ได้
มันกินแล้ว มันบอกเอาเขาเอาเอาหมด กินได้
โยกสองบาทลงไหลก็เก่าติ
ลูกหลานลงไปเรียกว่าน้ำมันขึ้นลงไปเรียก
เนี่ยน้ำมันน้ำมันซึมลงมาเรื่อยเนาะ
น้ำมันขึ้นลงไปเรียก
โยกไปเนี่ย
ยังอยู่แห้งจมยังอยู่แห้งจมมัน
บ่หอดรถแมคโครซะบ่ โอเค โยกสองบาทลงไปอีกลงไปอีกประมาณ
เราจะเอาอ้อย เอาอ้อยไปใส่คันขีบใส่คันนี้หมด
อืม อืมเต็มลำเลยนะ
นะ
เอาไงเท่าแก่เอารถแมคโครหรืออะไร
ทำเสียเพิ่นบ้านนี้
ทำเสีย <laughs> รถแมคโครคันนี้บ่อยู่ติคันในบ้านเฮานี่
ทำเสียครับ
ฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเดี๋ยวเรียกตัวช่วยใหม่ก่อน เดี๋ยวเท่าแก่จัดการอยู่
บ่อยู่ดอกซ้ำนี่ดึง ฮัลโหล
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ลุ้นต่อกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ เดี๋ยวหาตัวช่วยใหม่ก่อน ตัวช่วยตัวนั้น รถดัดแปลง ค่าเวลาเดี๋ยวพาไปดูคันนี้ก่อนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรอตัวช่วยคันนี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ